ครับสวัสดีครับก็มา แนะนำขายรถสามล้อไฟฟ้านะครับ รถอยู่บ้านชีวานอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะครับ รถซื้อมาได้สองเดือนนะครับซื้อมาสองหมื่นเจ็ดพัน ขายหนึ่งหมื่นแปดพันนะครับขายถูกลดราคา มาดูมาขับได้นะครับพี่น้อง นะครับเป็นรถสามล้อไฟฟ้าเดี๋ยวผมจะเปิด ไฟให้ดูนะครับ รถจอดนานนะครับไม่ค่อยได้ขับไปไหน อันนี้หน้าปัดนะครับอันนี้เบ็ดเต็ม ผมชี้นะครับเบ็ดเต็ม เดี๋ยวผมจะเปิดไฟเลี้ยวให้ดูนะครับ อันนี้ไฟเลี้ยวขวานะครับ นี่นะครับ ไฟเลี้ยวขวา อันนี้ ผมซ้ายมือไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ นี่นะครับไฟเลี้ยวซ้าย มาดูท้ายรถนะครับมาดูท้ายรถกัน นี่นะครับ เป็นรถสามล้อไฟฟ้านะครับมอเตอร์หกร้อยวัตต์ ที่โชคโชคหลัง อันนี้กล่องกล่องใส่ของนะครับพนักพิง อันนี้ปุ่มปุ่มนี่ไฟหน้านะครับ ไฟหน้ารถ นะครับ มาดูมาขับได้นะครับรถราคาหารถปิกอัพมาใส่นะครับผมไม่มีรถ ส่งนะครับผม ถอยหลังได้นะครับ อันนี้ปุ่มถอยหลังนะครับ เดี๋ยว อันนี้ ปุ่มถอยหลังเสียงดังมากนะครับ กุญแจนะครับ อันนี้เบาะที่นั่ง นี่ก็มีเบาะเด็กนะครับเบาะเด็กนั่ง ครับเบาะสไลด์ก็ได้นะครับแต่มันจอดนานครับ สไลด์ไม่ค่อยได้นะครับ ก็มาดูมาขับทดลองได้นะครับกระจกมองข้าง รูปคนขาย กระจกมองข้าง ก็ตัวรถก็ สูงประมาณนี้แหละครับ อันนี้เอวผม อันนี้เบาะ ข้าง นี่เบาะ พิง ประมาณนี้นะครับ ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าซื้อจริงก็ลดได้อีกประมาณสัก ห้าร้อยหรือหนึ่งพันนะครับ